อัปเดตเรดาร์ฝนภาคอีสานของห้ามือนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนหลายฝนแห้งฝนอยู่พื้นที่ใดไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางความแห้งเพิ่มขึ้นพื้นที่เพิ่มขึ้นกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกปกคลุมอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬสุวรรณคูหาหน้ากลางโนนสังศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูหนองวัวซ้อเมืองหนองแสงกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีหน้าแหวด้านซ้ายทารีภูเรือเมืองวังสะพุงภูหลวงหนองหินหน้าดวงเอราวัณภูกระดึงจังหวัดเลยคอนสารหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวแกงข้อ หนองบัวระเวบ้านเข้าเมืองคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิภูผาม่านชุมแพสีชมพูเวียงเกาหนองนาข้ามภูเวียงหนองเรือเขาสวนกวางอุบลรักกระนวนมัญจคีรีโคกโพไซ โนนศิลาบ้านไผ่หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น กุดร่างบรบือเมืองแกดำว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามหนองกรุงศรีห้วยเม็กยางตลาดข้ามม่วงสาสขานเมืองสมเด็จห้วยผึ่งหน้าคู่เขาวงกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ลมซักเขาคอเมืองนำนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ดงหลวงเมืองนิคมคำสร้อยดอนตาลจังหวัดมุกดาหารชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญโพไซโพนทองเมยวดีหนองพอกศรีสมเด็จเมืองจังหารเชียงขวัญทวัดบุรีเสรภูมิจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเลิงนกทาจังหวัดยโสธรแก่งสนามนางบ้านเลื่อมบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาจะมาเมืองอีกหนึ่งเรดาเนาะเรดานีตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอน้ำโสมหนองแสงเมืองอุดรธานีกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนาดวงจังหวัดเลยสุวรรณคูหาหน้ากลางหน้าว่างจังหวัดหนองบัวลำพูชุมแพหนองเรือโคกโพไซบ้านไผ่ภูเวียงอุบลรัตน์กระนวนน้ำพองซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นภูเขียวบ้านแท่นแก่งคอจังหวัดชัยภูมิหนองกรุงศรีห้วยเม็กเมืองกาฬสินธุ์ยางตลาดสหัสขันธ์ข้ามม่วงสมเด็จเขาวงหน้าคู่กุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์โพนทองเสรภูมิทวัดบุรีหนองพอกเมื่อวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนาแก่จังหวัดนครพนมและก็สปปลาวจากคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ